สวัสดีครับผม มาวันนี้ไมค์ก็มาอยู่กับ Naruto Ultimate Ninja Storm ภาค 4 เหมือนเดิม ไป โหมดแชมเปี้ยนลีก ยากสุด สุ่มเลย ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเลย ไหวเปล่าวะ ไม่ไหวก็ต้องไหว เจอสามพี่น้อง เจอซาบุสะกับฮาคุ โว้ เจอซามูไรวะ ไป เจอเทมริก่อนเลยวะ ลังรับโอโรจิมารุ มันจะถอยออกไปสแปมไปดิเทมารีอะ เทมารีมันเป็น สไตล์ระยะไกลอะ โอ้ย หลบไม่ทัน โอ้ยจากการจะหมด โอ้ไม่น่าตามเลย โอ้ย คาถาสลับร่างหมดแล้วนี่ โอ้ย โยนอะไรไปวะ คาถาสลับร่างหมด แทง โอ้ คาถาสลับร่างกลับมาแล้ว โอ้ ไปมาอะไรอะชัว
まだ終わらん。
โยนริมไม้ใส่เลย
俺を使ってみせろ。
โอ้ยซ้ายซ้าย เอาคันคุโร่ ทีมที่มีแต่ตัวระยะไกลนะหรอ ไป โอ้ ไปไหนคันคุโร่
いけるぞ。
มันถอยอย่างเดียวเลยอะทีมเนี่ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ แย่แล้วมาแล้วละ ถ่วงเวลา เอ้ยอะไรกาละ กาละ เฮ้ย เอา กดไม่ทัน กดสลับล่างไม่ทัน โดนโดสมทรายไปเลย โอ้ย โอ้ย อย่าโอ้ เสียชาร์จสลับล่างไป2ชาร์จฟรีๆอ่ะ ไม่ให้โอกาส
まだ終わらん。
ทำไม โอ้ย
みんな消えた。
ช็อตสุดท้ายไม่สวยเลย
みんな。
ท่าใหญ่ใช้ยากอะ เล่นไม่สนุกเลยโอบิโตะล่างเนี่ย อุตส่าห์เมื่อกี้ไอ้กาลาอยู่ใกล้แม่งยังไม่โดน โดนซาบุสะตบอีกแล้ว อาคุโอ เฮ้ยมันจะจับเหรอ ซาบุสะจะจับเหรอมันไม่ทันหรอกเว้ย โอ้ยมาละ ตัวมาละ รับ damage ให้ก็ได้
行きます。
โอ้ยหลบเลยหลบเลยโอ้ย อามุย
俺を使ってみせる。
โอ้กูเหลือจะเชื่อ
逃がしません。逃がしません。こんなものは。
โอ้ย โดนซาบุสะเล่นอีกแล้ว
俺を使ってみせる。
ไม่เอาให้หมด เอาให้หมด โยนใส่แม่งเลย โอ้ เฮ้ย
呼んでください。
คามุยโดนคามุยไปดิไอ้หนุ่ม ขอคืนได้ไหม เอ้ยโดน
消えちまえ。全部。
ここまでだ。
โอ้ยหลบทันนะซาบุสะโอ้เฮ้ยจะเตะวะ
俺を使ってみせろ。
ไม่โดนผมหลบทันนะซาบุสะ พยายามมากกว่านี้นะ ซ้อมแม่งรอเลย
逃がす。
หลบอีกแล้วซาบุสะเฮ้ยโอ้ยเกือบพุ่งกลับเข้าไป ดีนะจำได้ว่าไอ้อันติของไอ้ skill ใหญ่ของซาบุสะไปก็โดนยากเหมือนกันแหละ เอา หมดแล้วคาถา ตัดขาสลับร่างหมดแล้ว
まだ終わらん。
โดนก่อนดิ โอ้ กดหาโคมารับ damage ทันวะ เอ้ย ไป เอาคาถาไฟของมาดาระไปแดกโอ้ย ผมหลบทันนะ ไม่สวยช่างมันเว้ย skill ใหญ่มันใช้ยากอะ
なんでこんなことに。
มันต้องชักแขนแล้วแบบ จะพุ่งเข้าไปซัดเขาอะ และช้าด้วย โดนยาก แค่ชนะมาได้ก็ดีนะ โอ้เสียดายว่ะ ไอ้พวกท่าใหญ่ใช้ยากๆเลย ไม่ได้ปิดสวยเลย โอ้ โอ้ยดัน อันโซเล่นกูแล้ว โอ้โห โอ้ย เกือบ จะมาชักดาบใส่เหรอนี่ไม่ใช่ร้านอาหารนะมาชักดาบอะไรไม่ให้ดูไม่ให้ชักโลก เอาอะไร เอาไปเถอะไม่อยากเสีย โอ้ย มาละทวงเวลาหน่อยเว้ย โอ้โดน น่าจะท่าเล็กอะโอ้แต่ว่าท่าเล็กสวยท่าเล็กเท่อยู่นะ แล้วพุ่งเข้าเร็วด้วย
俺を使ってみせろ。
แต่
まだ終わらん。
โอ้ดูดิ
参戦ここまでか。
โอ้ไม่อยากจะเชื่อมาละทวงเวลา ไปอย่าให้ทำอะไรเอ้าโอ้โห แล้วท่าเล็กแม่งอย่างเร็วอ่ะ มันแบบ เฮ้ยเอาแล้วทำไม อะไรวะเนี่ย แย่ว่ะ ท่าเล็กมันเร็วอู้ดูดิเมื่อกี้ท่าเล็กนั่นน่ะดีนะไม่โดน โอ้ยเหี้ย ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมหรอกแต่จากการหมดจากการหมด ถ่วงเวลามาดาละ โอ้ย
俺を使ってみせろ。
โอ้ยเกือบโดน ไปแล้วนะ มีฟูเนะ โอ้ยเหี้ย โอ้ยอย่าด่าโอ้ย โอ้ หาย โอ้ โอ้ย โอ้ยดูดิ จากการน้อยด้วย ขอปิดสวยๆหน่อยเว้ยไม่สวยเลยเฮ้ย โอ้ยเชียร์ได้เชียร์ได้ ไม่ได้แล้วเอามัวแต่ยอแยะโดนชัวร์เลย
こんなはずじゃ。
โอบิโตะเอ้ย ไป ไม่ได้ปิดสวยสักรอบเลยโอบิโตะ ไปหา cutscene พิเศษกัน ผมว่าผมคิดได้แล้วแหละว่าจะเล่นตัวอะไรไป ตัดไปตอนเลือกตัวเลยครับผม เนี่ย <coughs> ได้แล้ว นารูโตะ เจอศึกหนักครั้งแรก เจอฮาคุ สะพานนารูโตะสะพานนารูโตะไป มีด้วย cutscene พิเศษจะเป็นอะไรวะ ไปนารูโตะ ไม่ได้เจอ cutscene นานเลยนะฮาคุ สวมหมวกจาก โอ้ย โดนได้ไงวะนะ สะพานนารูโตะ โอ้ยรู้ทันไอ้หนุ่มฮาคุรู้ทัน โอ้หลุด โอ้เฮ้ย อ๋อเฮ้ยไม่ถึงแล้วไปโดนพอดีโอ้ โอ้โหกูโดน โอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้าอะไรวะเนี่ย โดนรัวๆเลยขอคืนหน่อยได้ไหมฮาคุ
本当の僕を見せてあげましょう。
เอ้า ตกไม่พ้นอีกแล้วอะไรวะนะ
行きます。
โดนรัวๆเลยอะไรวะนะ โอ้ รอให้ฮาคุ ใช้คาถาสลับร่างให้หมดเลย ไม่หรอขอแต้มแรกนะฮาคุ จะได้ปิดสวยไปเนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ย โดนได้ไงวะเนี่ย เอาหลบ หลบหลอหลบหลอหลบแบบนี้ก็สวยดีจะจับหรอเมื่อกี้ท่าจับเหรอวะนะ ไม่ปล่อยหรอก โอ้ยโอ้ย โจร จับตัวพวกจากเฮ้ย สแปมเลย สแปมเลย เอาโดนเรียบร้อยง่ายเลย ไหนภาษีพิเศษไหม
俺は決めた。
โอ้
俺は俺の忍道を言ってやる。
ย มี Cutscene พิเศษ ได้มาเห็นความจริงของนินจาครั้งแรกไง
やっぱ俺ってばすげえな。
ก็ ช่วงนี้ยังไม่สบาย ยังไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็แค่นี้แล้วกัน วันนี้ก็ โอบิโตะระทมเหลือเกิน ไอ้ร่างนั้นไม่ได้ปิด คือไม่ได้ปิด cutscene สักรอบเลย อย่างน้อยนารูโตะก็มี cutscene พิเศษเลยป่ะ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกับผม แล้วคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็เข้ามาดูเองแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย